ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ผักกาดหวานของฝากขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์ที่เชื่อว่าเกิดขึ้นครั้งแรกที่อำเภอกาบเชิง โดยชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพมาอาศัยอยู่ ได้นำหัวผักกาดมาแปรรูปเป็นหัวผักกาดหวานครั้งแรก ก่อนจะได้รับความนิยมที่ใครมาเยือนสุรินทร์ก็ต้องแวะซื้อ และกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญประจำจังหวัดสำหรับวิธีการทำนั้น ชาวบ้านจะนำหัวผักกาดที่ถูกโรยด้วยเกลือไปตากแดดในช่วงกลางวัน และหมักบ่มไว้ในหลุมดินในช่วงกลางคืนสลับกันไปมา หลังจากนั้นก็จะนำไปหมักกับน้ำตาลและน้ำผึ้งอีกประมาณ 10 วัน ก็จะได้ผักกาดหวานที่มีลักษณะเด่น คือมีความกรอบและมีรสชาติหวานกว่าผักกาดหวานทั่วไป สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายไม่มีเบื่อเลยล่ะค่ะ และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์